สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในรายวิชาทัศนศิลป์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ โดยวันนี้เราจะมาเริ่มเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 รูปแบบและแนวคิดในงานทัศนศิลป์ค่ะ องค์ประกอบในการสร้างงานทัศนศิลป์ การสร้างงานทัศนศิลป์ประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆ ดังนี้ค่ะ รูปทรง หรือฟอร์ม หมายถึง โครงสร้างทางวัตถุของงานศิลปะ ได้แก่ รูปร่างทั้งภายนอกและภายในของสิ่งที่ปรากฏให้เห็น ในงานจิตรกรรม รูปทรงเกิดจากการผสมผสานกันเองของเส้น น้ำหนัก เนื้อที่ว่าง สี และลักษณะของพื้นผิว ในงานประติมากรรม รูปทรงเกิดจากเส้น น้ำหนัก ปริมาตร และลักษณะพื้นผิว ในงานภาพพิมพ์ รูปทรงเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกับงานจิตรกรรมค่ะ องค์ประกอบในการสร้างงานทัศนศิลป์ต่อมาคือ เรื่อง คือลักษณะทางความรู้สึก หรือทางนามธรรมของโครงสร้าง หรือรูปทรงนั้น ได้แก่ เรื่องราว ความคิด อารมณ์ หรือความหมายที่ศิลปินต้องการแสดงออก หรือต้องการสื่อความหมาย เทคนิค คือโครงสร้างทางวัสดุ ฝีมือ การใช้วัสดุ ความคงทนและความเหมาะสมกับการแสดงออก รูปทรง เรื่อง เทคนิค จะต้องประสานกันอย่างสมบูรณ์ เทคนิคจะต้องเกื้อกูลแก่รูปทรง รูปทรงจะต้องสร้างขึ้นตามความจำเป็นของเรื่องที่ต้องการแสดงออก เนื้อที่ว่าง คือพื้นที่ให้มวลธาตุทางทัศนศิลป์ ได้แก่ เส้น น้ำหนักอ่อนแก่ของแสงเงา เนื้อที่ว่าง สี และลักษณะพื้นผิวมาประกอบกัน เนื้อที่ว่างจะเสมือนสนามมวย หรือเวทีที่องค์ประกอบของรูปทรงอื่นๆ จะปรากฏตัวหรือแสดงออกไป คำจำกัดความของเนื้อที่ว่าง 1. ปริมาตรที่วัตถุหรือรูปทรงกินเนื้อที่อยู่ 2. ระยะห่างระหว่างรูปทรงหลายรูปทรง หรือเรียกว่าช่องไฟ 3. ปริมาตรของความว่างที่ถูกล้อมด้วยขอบเขตหรือผนัง 4. พื้นที่ของแผ่นราบ2มิติที่จิตรกรใช้เขียนรูปลงไป 5. การแทนค่าของความลึกลงบนพื้นผิวที่เป็นสองมิติ หมายถึงการเขียนรูปให้เห็นลวงตาว่ามีความลึกในงานจิตรกรรม 6. การสร้างภาพโดยใช้ปฏิกิริยาระหว่างสีและรูปทรง ให้เกิดผลแก่ประสาทตา ต่อมาคือ พื้นที่ทางกายภาพ พื้นที่และความลึกแบบลวงตา เนื้อที่ว่างหรือสเปซของงานประติมากรรมและสถาปัตยกรรม สามารถสัมผัสได้ เรียกว่าพื้นที่ทางกายภาพ ส่วนในงานจิตรกรรมหรือภาพพิมพ์ เนื้อที่ว่างเป็นสิ่งลวงตา ใช้วิธีการทางจิตรกรรมทำให้เกิดความลึกขึ้น เรียกว่าพื้นที่และความลึกแบบลวงตา การจัดรูปแบบ คือเนื้อที่ว่างสำหรับงานจิตรกรรม ก่อนที่จะสร้างรูปทรงลงไป ได้แก่ แผ่นกระดาษ ผ้าใบหรือพื้นที่รับรอง รูปทรง เนื้อที่ว่าง เมื่อมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นบนเนื้อที่ว่าง เราเรียกสิ่งนั้นว่า รูปทรง หรือฟอร์ม ในงานศิลปะชิ้นหนึ่ง จึงมีฟอร์มกับ space และเรียกความว่างรอบๆรูปทรงนั้นว่า space รูป พื้น ในงานจิตรกรรมหรือภาพพิมพ์ รูปทรงที่เราสร้างขึ้นบนกระดาษหรือผ้าใบ เราเรียกว่าฟอร์ม หรือ figure ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงรูปคน สัตว์ หรือสิ่งของเท่านั้น แต่หมายถึงรูปทรงทุกชนิด รวมทั้งรูปทรงแบบนามธรรมด้วย ส่วนบริเวณที่ว่างที่แสดงความลึกหรือไม่ก็ตามนั้น เราเรียกว่า space หรือ ground ดังนั้นในงานจิตรกรรมหรือภาพพิมพ์ เรามักจะพูดถึงฟอร์ม space ว่า figure ground ก็ได้ ตัวอย่างนะคะ Format คือกระดาษหรือผืนผ้าใบ Space คือพื้นที่ว่าง ในภาพนี้ ส่วนที่เป็นสีขาว ทั้งหมดนี้ ตรงนี้ด้วยคือ Space ส่วนที่เป็นรูปร่างที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นสีเหลืองคือ Form ในส่วนของภาพนี้ ในพื้นที่ที่เป็นสีขาวเราจะเรียกว่า Space หรือ Ground ส่วนที่เป็นสีม่วงและสีน้ำเงิน เราจะเรียกว่า Form หรือ Figure